สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja diy อีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ก็จะมาเสิร์ฟความสวยงามของบอนสีให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่หลงไหลและชื่นชอบเลี้ยงบอนสีนะคะ ก็ไม่ควรพลาดเลยค่ะ สำหรับบอนสีที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ มีความสวยงามมาก เพราะว่าใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูสวยมากเลยค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มารู้จักกันเลยค่ะ ค่ะ บอนสีที่เราเห็นกันอยู่นี้ เขามีชื่อว่า บอนสีหลวงราชเสน่หานะคะ หลวงราชเสน่หานะคะ ก็อยู่ในตับของวีรชนนะคะ ตับวีรชน เรามาดูลักษณะใบของเขากันเลยค่ะ ลักษณะใบ ลักษณะใบนะคะ เรามาดูตอนที่ยังไม่กัดสีเยอะเท่าไหร่นะคะ ใบก็จะเป็นปลายใบแหลมแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ยังไม่กัดสีเนี่ยกระดูกของเขาจะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็เริ่มมีสีชมพูเข้ามานะคะ สวยมาก เรามาดูตรงสะดือของเขาค่ะ ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ออกสีน้ำตาลแดงๆช้ำๆค่ะ เมื่อเขากัดสีนะคะ เมื่อเขาเริ่มกัดสีก็จะมีสีชมพูขึ้นมาสวยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจบอนสีที่มีสีหวานๆ มีสีชมพูสวยๆ ก็แนะนำให้หามาเลี้ยงมาปลูกเลยค่ะ สวยสมชื่อเลยนะคะ อ่า อันนี้เราก็จะพามาดูต้นเบบีต้นเล็กด้วยนะคะ อันนี้อยากจะบอกว่าตอนซื้อมาเนี่ย ตอนซื้อมาต้นเขายังเล็กๆอยู่เลยเนี่ย ซื้อมาแต่ว่ากัดสีดีกว่าต้นโตๆอีกนะ นี่ อันนี้ต้นฟอร์มนี้ก็มีทั้งหมดห้าใบแล้วนะคะ แต่สีนี้ก็เริ่มมาเริ่มสวยนะคะ นี่ นี่ข้างหลังใบนะคะ ข้างหลังใบก็จะเป็นสีแบบนี้ กระดูกข้างหลังใบเป็นสีขาวนะคะ ก้านใบก็จะเป็นสีเขียว ก้านใบเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ก็กำลังแทงหลอดออกมานะคะ ยังไม่ได้กางเต็มที่ค่ะ เรามาดูต้นเล็ก อยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะเลี้ยงนะคะ บอนสี ซึ่งช่วงนี้ก็สามารถเก็บสะสมได้ง่าย เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะอ่อนตัวลงแล้ว ก็คือราคาเริ่มที่จะน่าเก็บสะสมนะคะ ก็คือถูกลงนั่นเองนะคะ แต่ตอนนั้นน่ะหลวงราชเสน่หามีคนตามหาเยอะนะ ต้นนี้ตอนซื้อมาขอบอกเลยว่าต้นเล็กกว่านี้มีสามใบนะคะ มีสามใบ แล้วเขาขายในราคาห้าร้อย ตอนนั้นน่ะชอบมาก ก็เลยซื้อมานะคะ เขาไลฟ์สด นี่นะคะ ห้าร้อย ตอนนั้นนะ ตอนนั้นราคาค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่ามีคนตามหาก็ ก็คือเดือนที่แล้วนะ เดือน ตอนนั้นคือเดือนธันวานะคะ เดือนธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนั้นซื้อมาในราคา ห้าร้อย บาท โอ้โห มีค่าส่งด้วยก็หนึ่งร้อยก็เป็นหกร้อยนะ ถือว่าแพงนะคะ ตอนนั้นพ่อเบบีอยู่ ทีนี้อ่ะ ทีนี้ก็เลยเห็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาก็ไลฟ์สดขายเหมือนกัน แต่ซื้อตอนนั้นนะคะ ต้นเล็กนะ พวกนี้นะคะ ต้นเล็กนี้นะคะ จะเป็นชิ้นผ่าเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นต้นเล็กๆ เพิ่งมีใบเดียวนะคะ ก็เลยซื้อเขาต้นละ ตอนนั้นเขาขายต้นละสองร้อยห้าสิบนะ ก็เลยซื้อมา ทีนี้เอามาเลี้ยงด้วยกันนะ เพราะว่าต้นนี้ซื้อมาทีหลังประมาณสามวัน สองต้นเนี้ยซื้อมาทีหลังประมาณสองวันนะคะ ซึ่งพอเลี้ยงด้วยกันเนี่ย เลี้ยงใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็รองน้ำไว้ข้างล่าง แล้วก็อบไว้แบบนี้นะคะ ใช้เชือกดึงขึ้นนะคะ เหมือนแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็โตนะ แล้วโตขึ้นมาสวยกว่าต้นที่ซื้อมาแพงอีกนะทุกคน อันนี้ใบนี้เป็นสีชมพูหวานสวยมากเลยค่ะ นี่สวยมาก สงสัยเขาจะพามาจากต้นแม่ที่สีชมพูและสวยมาก นี่ อันนี้มาแพงกว่ายังไม่สวยเท่าเลยนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าซื้อบอนสีก็หาดูดีๆก่อนนะ บางคนนี่เลี้ยงแป๊บเดียวก็เริ่มเนี่ยใบอ่ะใหญ่กว่าต้นที่ซื้อมาแพงอีกนะทุกคนนะเลือกดีๆแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าราคาของเขาก็ค่อนข้างที่จะสะสมง่ายแล้วนะคะ ราคาไม่แพงสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เข้ามาแนะนำบอนสีหลวงราชเสน่หานะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักและก็ใครที่ชื่นชอบ ก็ลองหามาเลี้ยงมาปลูกมาสะสมดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปพร้อมกับบอนสีสวยๆค่ะ หลวงราชเสน่หาค่ะ สวัสดีค่ะ